โอเคบตกลงกิกเต๋อโอเคโอเคยูโอเคจักเื่อสิีมากงไปให้พ่อนี่ก็่าเกาบ่ยังปล่อยตัวสบายสบายมันผ่านไปแล้วกัน สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟซีวัดส,สุขสุคนะพ่อ,อ,อก,กันอีกแล้วกับสอแม่บุญมาบ้านเนาเด้อเนาะพ่อ,อก,กนเมือนี่เว,เวมาหาทางน้องเตีวเป็นอีกกอนพี่น้องเอต๊ตังเตอ่อาสมุนเอาแล้วมาเทมือเศร้านี่แหละผักเราใกลสิพ่อกินกับพันกะปุ้นได้เลยงามนี่ฝนตกลายใบกุดกุดเนาะมอิะ้งอีนายเห็ดย,ย่างขันไข่เนี่ยเอาและ ล็กง g a สีไส้ใส่ใสละรับแล้วโดยสบายดีเจ้าบอเห็ดตอกไว้เลยเห็ดอืมก็ไม่แด้เนาะเห็นใครเนี่ยบอจากมาเห็ดตอกกอก,ก,ก,ก้ยเนยโอ๊ยนัน่งยู่ซื่อๆนี่ใครเนี่ย,ย,เ,ยเห็ดโรดเห็นว่าก็ได้ เอออยู่ชื่อไดพุ่นน่ะหญาตองแล้วแล้บ่อยากให้มันพงมันหกเลยไดแกวไดเอโตอืพอได้อุ่นแน่เอจดยำแรงเนาะเออแม่นแหจูดยำแรงยำแรงอือให้ยงให้ยังมันนีเนาะเออยงมันมาใกล้โอ้ผักกระยงอือืผักกระยง ข่อยกะสีลกมาแต่หน้าก่อนข่อยสีเอาข่อยสีเอาห้างเลยข่อยสีปลูกใช่ห้างไว้ไว้ใช้เก่งหน่อไม่เนาะอือคีเพนใส่เอาเท้าใส่เออคีเท้าเนาะคีเฝิ่นอือคีเท้าอืออือเท่าไฟแล้วงามเอามาเตกซอรอือตักออกตอนตักส่กระสอบไปอือขอคีเฝิ่นน้ำมันผู้ใดเพิ่นมีงัวอ๋อมปะดเกออือ มื่อสิไปมัน้ก็เมื่อยหากะไข่เนี่ยมันนี่อยู่ซื่อๆนี่ไข่เนี่ยแล้วก็จะเฮ็ดหลายจะได้หัวมาแรงมาไข่เมื่อคืนอีกเนาะมีแต่อันเดียวหันแล้วยิงเมื่อซื้อยากระต่ายก็เริ่มต่เสานี่ใจยาใจไายาแล้วก็เลยว่าจักน้อยก้อนบเมื่อเหมือเลยเกิดลูกก็จักไปอยู่ใส่ไปอยู่ศาลาพูดมาจ้ะวก็ เนาะฮึย่านอยู่พุ่นคือแปลกแท้ถ้าสับตัวออกบ่ระวังเด้อปวกสิจัได๋มันลามขึ้นเฮือนเด้เฮือนแตกนะเข้มอยู่เฮือนบ่อือๆบ่ว่าสิขึ้นแล้วยังเนาะอือๆเป็นจังได๋ล่ะโอเคอยู่บ่นอยอือยังแต่เป็นวนแค่น้ล่ะ ต้มๆน้ำฮ้อนกินคือเว้าอะเนี่ยหน่อยอือๆแต่ว่าเมื่อยบ่ได้เมื่อยปานไดมื้นี้บ่เมื่อยปานไดเมื่อยอยู่แต่ก็บ่ปานไดแต่เฮาอันยืนท้องเนาะนอยเ็อีหยังนเจ้ายืได้จัมือแล้วเจ้ายืบนีนะกลายมืออยู่ยืตั้งแต่เฮาไปสักาอยู่พุ่นโอ้กลางคืนมาแล้วก็ยืดลู่ตนีก็ยืบ่วกลางคืนจัยืยื เนี๋ยนี้ก็ยังบวบของที่อะนํำบวล่มบวบลวงบวต้นบวอย่างบบมีแต่ปวดไทยปวดไทยก็ไปทายได้ไหมทายมาแล้วชีเถื่อละเออต้องต้มอันนั่นแหละหัก n h าคิวก็หักย h ายกด้วยใส่กันคือพนว่าล้งเบิ่งเแต่อเด้อเลอ่ากินพวมมันอุ่นๆฮอลชดลงค่ะทั้งเถื่อมันยืงเลยมันนั่นไปทั้งเถื่อมันระบายออกมาอืมันมันลมเขาแนะ้มันลมมันบอกเนาะ ไปนั่งยี่พุ่นก็ได้ปะมาพาลูกหย่าเนาะกับพากันอันนั่งยู่นี่แล้วเพื่วมาทั้งปีทั้งคมันสีเมื่อด้เดี๋ยวมานั่งลมกันก่อนพี่น้องเลยว่าสีเมื่อเลยไปกับมาหาแล้วอีกก้อนมาถามบุงก้นเป็นเทไรเห็นเนาะโอเคคือแรกกับใครเนี่ยเห็นไหมหบวว่าแต่โอเคโบตกลงกักเถื่อโอเคโอเคอยู่โอเคกั๊กเถื่อ ใครอดากเนาะกระสีใช่กะนอนเปิดพัดลมใช่บ่โดยอเป็นหายอยากนอนอืบานในบอดีนอนเวีนมันนี่เด็กหน่อยก็น,นอนเว้นนมันสีหู้กันอนเวน้นสองเสมอนอนแท่นงั้นแต่บอดีนอนทุกเมือเ่อบ่เดยอขันหักกอมเมื่อได้หักกอมมันเป็นนอนอืงงีงเต้าหักกะขี้ข้าอน,นอนได้เึงเต้ากนะ็ได้เนาะ คาลนอน,นอ่นออะแม่เมื่อวานค่อยกอมพอนอนค่อยเมื่อยในเมื่อวานตื่นแต่หันก็นเลยเป็นวินแหงภาพอันโมคืนนี่นอนรับยู่บอูยนั่นะนะเจ้านะคืนนี่รับอนอนมวมนเมื่อคืนในใส่ยา,ยามีแหงอาการมันดีขึ้นเทากน็นอนรับดีเน,ะนาะ แล้วก็เป็นปกติปกติดอกตอนนี้มันยังบ่ปกติอืมันปกติแล้วก็ยมันก็เซาไปเรื่อยๆมันเซาปุ๊ดบัดเดียวมันก็บ่เซาเลยเฮยเฮาคือเพิ่นเว้าแหละคั่นเป็นแล้วก็จเป็นต่อได้เลยอเป็นต่อไปเยคั่นบ่เป็นล่ค่แ่คั่นเป็นแล้วก สามสี่โลฮะยังก็มาโฮมอ่ะโฮมกันหมดกันเป็นเอียงก็มาโฮมอ่ะไปจักวินไปจักเวียนไปจักจุกท่องไปจักเป็นไข่โฮมแล้วเหมว่าคือผลว่าและสลามมันค้างแล้วมีน้าไหลมากอมาโฮมอยู่หันแล้วมันเป็นสลามสลามค้างไวอยู่เนาะวัจิกับบอกเลยว่าเอยางมาเล็นน้ำก้อน่ะเป็นอย่างไรห็นเนาะ ก็ดีขึ้นแล้วกับใครนี่นะทังเอฟซีผู้เป็นเป็นห่วงก็เป็นทังผู้เป็นเป็นห่วงก็ได้ไมีแต่กินยาตามเพื่อนบอกนะนะอันนเนาะไม่แรงคือสินอน,นม่วนอยู่คืออยากนอนตลอดคืออยากนอนตลอดตั้งแต่ใส่น้มเกลือนคืออยากนอนตะกี้บู้อยากนอนบอก,บอกเป็นชีชื่ออยู่บอก่าเลยอ,อันนี้อยากนอนกับอยากกินขา้าว อย่างน้อยก็จะกินข่าวอยากเะยกินเลิกข่าวนะอย่าไปอดมันได้กะนด้นำหอนก็นยังมนทันตม้มบ<อ>่ะไปต้ไมไม่สาแบบว่า,าสีหนึ่งข่าวก่อนสีหนึ่งเลยบ่จู่ได้ไฟเนี่ยไปหนึ่งไหมไ<อ>ปสาม,มารถอันนี้มาเอาอนนี้มาใส่ก่อนไปหนึ่งก็จะได้เจ้าจึบจได้กินหนึ่งน้ำเห็ดน,น้ำไปเดี๋ยวไปเบิ่งแล้วก่อนให้เราหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำก่อนนี่เฮ้ยเนาะหนึ่งหนึ่งอยู่พี่บ่อน่ะโอ้บ่ใช่บ่ได้หนึ่งแก๊สบ่ เออหนึ่งโลดพ่วงลูกนอนนี่โอ้เวลาฝนตกเวลาเห็ดอ่าพัดนั่นพัดนี่เนาะเอาเอาเอาเรามีฟืนซ้อนฟืนเนี่ยอันนี้ก็พุดีได้อันเห็ดเฮือนครัวเราบัตรเดือนชีเอสผลไม้สีมางไปให้พ่อเดือนซสนี่ก็วัสดวัสเียไว้บ่อไว้ สิหมากหมดเลยหมากหมดเลยคือบ่จงไว้ต hmm. uh ัวนี้ให้แล้วแต่ต้นนั่นเป็นหยังเอาสิให้หมดเลยอย่าอย่ามันน้อยดิเฮาจังเฮ็ดไปเกาะออกหันได้นึงพอบ่ได้อืมจักนอยมันก็แดดแล้วเฮาก็เอาเาออกเาออกข้าอยู่อืมังเว้นเฮาก็เอาออกมาเออคืนเฮาก็เอาเ้าเออเพราะว่าคั่นบ่ให้อีต้นพ่อเนาะ เราบอกมีโทรศัพท์ติดต่อพี่น้องเอ้ยเราคันสิมาเอาแต่ว่าสองสมุงย่างหอดหน้าเรานะโมเมนสีใกล้ๆเนาะแต่วอืมอุ้มลูกกับพ่อแม่ยังเพียงอีกไอ้ตังแต่เราก็มาเล่นยัง ไดสใหม่น <laughs> ้ำมันหมดแล้วน้ำมันแตัวเนวขนมเราใส่เป็นประโยชน์ได้เก็บส่ื่ได้สบใหม่วใหม่ก็ลืมอเ้ยังเยียที่หนึ่งเขาเนียวบ่นเยาเอาเข่าให้ยายาเก่าบล่้อเราไปเมื่อวานนี่หยาแล้วผู อย่าผู้ลูกไสไงใครรัวะนี่เราก็มาเยี่ยมอยู่นี่ก็่สบายพ่อหน้าี่เมื่อคืนน่ก็ใส้น้ำเกลือเราเคยใส่น้ำกันฮะเอาไปจอไปจอบลูกไผ่ไปใส่น้ำกันเออเพนกันยังมาเยี่ยมเจ้าอยู่ด้เนาะอืออืออือเมื่อ ก็ยังคุยจักไปเยี่ยมไปคอยนะคันเข้าไปพุ่นเท้ากับไปเยี่ยมได้เนาะเพิ่นก็ได้เรายัวยางว่าอยู U ่ๆพี่ไปบ่ได้มาลวะวะคันคือเขามีรถมีลาแนี้เขาก็ไปหล่นน้ำเพิ่นเนาะคันแบบแม่คูจักบดซูบนบดเขาจะแปลงรถได้ปะก็มีแต่ห้านซื่อเขาและต้องถามเบื้องห้านซื่อเขาคนนี้นต้องถามเบื้องห้านที่ว่าเขาขายรถนะนะ เขาต้องถามห้านเขาขายรถคันเขาบม่มีแนวเปลงเขาเสีเอามาขายเใชนยังมันย่า,ยามรถคนเพลได้สิเปลงใช่ค่ะเนาะต้องถามห้านสอมรถปปโอ้คันยอันยุดห้านสอมอันแถวเนี้บม่มีบอะห้านขายรถไฟฟ้าแถวดวงเห็น,นมีโยก็ยซื้อก็ซื้อนำห้าจิจะซื้ออยู่ดงเห็นบ่ ห,หันห้าต้องถามนี่คือเวลาไปตลาดลงเหฮียนวปถามเพื่อน้องเบิงอยู่หันเพืออพ่อนนะบอกว่าเพลงกระยานเพื่อนมีอะไรเปลี่ยนเนี<ม>่เพป็นบอกคอยตังคอยซื้อหันคันเปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนวัดพวงมันอืมบถามบอกไปเปลี่ยนอยู่ใช้บอกไปถามเพืออ่อนบอกหันอืออือ ก็ต้องทำห้างที่เฮาซื้อแล้วเปลี่ยนสายคันว่ามันบ่มีนี่เขาบ่ผลิตออกมาขายดอกมันก็ต้องมีแหละแนว้อซ้อมแนวแปลงเดี๋ยวขอ่อยสิลองถามเบื้องขอได้เขาตลาดซีโนขอ่อยสิลองถาม,ม,มเบิ้งแปลงให้พอร์ตเวลาเขาไปวัดมหาโชคบ่อยากให้มันพอด์ตคือี่เธออย่างนี้ว่าข้าจะไปวัดมหาโชคขี่รถสายทางไปดีกว่าจะมันไปบ่รอด เงียน,นวะขันคือเที่ยวขี่รถสายทางนี่เจ้าขึ้นอยู่ดงเห็นมาลงพี่เขาเอาจักพัน <40. S 1> อ๋อสี่สิบเจ้าบ้านเหาหอดท่านนนั้วัดเนโอ้อ๋ 40, อสี่สิบพันโอ้ขันทำมีรถไปรถเองเอือขันทำมีรถเท่ากับไปรถเท่าเองน <ลด S 1> ี่ฮะวะมีขาไปบ่หรือว่าร่วมทั้งไปทั้งมาบ่สี่สิบโอ้ไ<อ>ไปไไป ไปสี่สิบมาสี่สิบเป็นแปดสิบปตัวเวลาเจ้าไปตลาดรงเขตนี่ได้สาาน้ำทะายขึ้นอยู่ปะ้าวพันอ๋อะว่าวัดมหาโซกมันเลยขึ้นพุ่นเนาะมันก็ธรรม,มาดาพี่น้องเลยพี่ยังก็มีเงินเป็นคำจม,นะมื่นนี่น้ำมันกับแพงลิดชาวพันละ่ะสามบาทเลยเหลืออยู่น้อยเดียวัปตั มีแม่แท้ท่าลายยืนเต็มข้าวปิ้งของกินเออเพื่อเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่สิเฮ็ดยังกินมืนี้จิ้นให้ดอกเนาะเต้อจืดต้ใส่แน่หน่วยนึงจึบ่แล้วบ่บักพริกแหละจืดแล้วก็ย่านเนาะอีต้องจืดอีกมนีอืกินบ่ได้ก็บ่ต้องกินอๆๆแม่นๆอ้าสิอุ่นข้าแล้ว น้งองเต๋อก็ได้อุ่นงคาวกินไข่เนี่ได้มืาอนี้คือสีขาวๆเลยมืาอนี้เมื่ออื่นแบบนี้ไข่ยี่หรอกอย่าให้กลัวนี่บกก่กลัวกับซ้ำนี่กับไข่นี้นะขยันมาเมื่ออื่นเห็ดข้อตกแต่เส้อ,อีกอย่าเค็งแห้งกินไอ้ยังกับบริกินมาไวญญา้นะพยายา่ยมนะปล่อยตัวสบายบ่ยคิดอียังปล่อยตัวสบายสบายมันผ่านไปแล้วกะ เขาบบดนีคือสีคล้ายๆเนี่ยมือนน้นละมือไงแห้งมือนะขันว่าใส่ชงทงไม่แห้งกูหนีไปจ้ะกีนหอดเฮือนขินหอดเฮือนอืออย่ามันเถึงเนาะคันว่ามีรถเนาะเขาใส่แล้วเขาขี่มาเฮือนนีใครอยู่เนาะขี่มานอนอยู่เฮือนพี่อือืม อือง่อยไฟนั่นคอยรอออะบบฮวงผงกระสีเป็นตานั่นอยูบ่บ่มาอุน่นเย็นในเข่าแต่มื่อวานเข่าแต่เช้านี่คือบุอุ่นแต่ตัวนะอุ่นอะไรเขาเย็นนี่ขอไม่เท้าไม่เท้าเอามาอืของยาอือุน่นกินเนาะสิได้เข่าเนาะเมือ่อคืนในพุทดนามเกล้ว สิบโมงไปเดือนสิบเอ็ดโมงอยากขึ้นเขาจนสั้นอืมมันช่วงแน่เออเออเออตอนหัวแร่หังวิ้นอือเจ้าเคยใส่อยู่บอน้ำเกลือกัเท่อแรกบ่อรึไงใส่ประจำโอ้ก็ใส่แต่ละเท่อยังต้มและช่งอืมอันนี้กะกะนั่นกะใส่อีกใช่าเบิ่งมืออื่นก่อนมเออื่นมือใส่ ท่นเฮารู้สึกว่าเฮาใส่แล้วมันเป็นนําเฮาเจ็บท้องแม่นนั่นแหละมันจะลงท้องมันก็ไเฮ็ดให้เฮาผ่านน้ําบดนี้ผ่านแล้วก้าซ้ําจะติดข้าตั้งแต่อยู่กระตกนอยอืองตยังใส่ได้อยู่เห้สินลูกตื่นเฮ็ดหยังบ่เป็นเฮ็ดได้เทวดาเจ้าฮะ เสียงยอดยอดอีดยอ่ะค่ะบังจ้านี่กระชุบโอ๊ตอ่ะค่าทานนี่งุบลงหันคว่ําแน่ฮะนี่แหม่นกระชุบดอกอุ่นเขาเย็นบ่คือเข้ามาเนาะไขแนมนี่ยิมแย้มแจ่มใสพี่น้องเอ้ยชื่นขึ้นไปชุชื่นแล้วให้ดีให้เศร้าแล้วบดนี้ โอ้มีแต่แนวดีๆแต่มันยังก็ดีไปวิดแบบนี้พญาติโลคาหหยเจ็บให้ไข่ให้วัดหอายอช่ไใช่ให้ดีให้เศร้าแบนี้ให้ห่วงให้หายให้พบเจอสิ่งดีๆเนาะไปวัดได้ห้องก็ได้ไปขอพรอล้วก็ได้ขอให้อยู่ดีมีแห้งอะไรคันยังอยู่ไก่ยักไปคุมไกลคุมอ่ะไก่ยังดีแต่ว่า เพิ่นอยู่แคมทางเนาะวัดอยู่แคมทางมันวัดอยู่แคมทางละกัใครแน่น,นะม,มีโอกาสจังไปอีกไปเถอะน่ะใช่คือว่าผู้เเขนให้อือคนผู้เเขนให้เนาะคันท้าไปแต่เศร้าเลยจะพ่อเพิ่นยุคผูบางเถื่อวเพิ่นมีเวียก,กับบุคอยพบเพิ่นใช่มีแต่ไม่ไม่ออกอย่างเพิ่นยุค แม่ขาวแม่แม่ขาวกับผูกได้ยุแม่ขาวแม่ออกนั่นแหละแต่ครูบาลังเทือกับบุพเพเพนหนึ่งเทือก็ได้ฉันห์ทาไปแต่เศร้านะท่านลังเทือนะท่านขัดกายเพนไปเลยกับเพิ่นมือเพิ่นผูอยู่ลังเทือนะคือคอยไปชุดหนึ่งนั่นกัคขดไวาจะไปเฮ็ดชุดรถน้ำครูบาบู้ย่มือหน้าก็ได้เพิ่นบู้ย่เพิ่นไปแล้วหันมาแล้วมาแต่เศร้าเพิ่นบอกจะแล่มันเป็นบางมือ เห็ดสูตรรดน้ำรดในเพิ่นสูตรให้แล้วกะมาอาบมืนเดี๋ยวเคยอีกปะเคยอยู่นั่นแหละเห็ดสูตรรดน้ำเจ้ากะขันยาพอเพิ่นอยู่เมื่อเห็ดสูตรรดน้ำมันอยู่ใกล้เนาะสูตรรดน้ำมาอาบให้ฮดสะสางล่างซวยให้อยู่ดีไม่แห้งนะมีโอกาสก่อนยังไปใครเนี่ยมาเนาะเวมาหากระโอยกระจังหน่อยกระซิเมื่อกันแล้วอจะหนี้กระเมื่อแล้วคอยก็ได้ นี่บาดมื้อซองเบิ่งได้หมอแต่นั่งมาพี่เพว่าไฟใหม่ฮวดเข้าลูกวัววัวพอแฮงแล้วมื้อนึงกระหน่วยสุดท้ายจ้ะบ่อันนั้นตอนนั้นใหม่เด้เนาะตอนต้มน้ไม้ใหม่เลยตน้บกบ่น้บกอือเอาทานใส่ลายจังซี่นี่แหละแล้วก็เอาน้เ็หม้อนึงคิดว่ามันสิบ่คว่าสิบ่บก Lơm lơi lắc a ba năm chơi chịu uni phân nịch còn nộp vùng vương nôi ba nim vẫn tìm chưa coi bà mình nơi mình tay bóng vào đây vừa mình, bóng vừa xiếc bé vào đây nha vừa lẹc nôm vừa xiếc bé lẹc nôm vừa xiếc bé lẹc nôm vừa xiếc nôm vừa xiếc อ่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กไข่แน่น้องเพิ่นกัอาการดีขึ้นแน่ยข่อยกับสีโคตัวกรับได้บัดนี้เด้อให้ดีให้เซาไว้ได้มามื้ออื่นนี yes. ่หันก้นหีเ uh> ด euh ้อเอออย่าไปเฮ็ดเออแต่เชาะแต่เช็เป็นหยังเอ็กนะบ่ให้เฮ็ดได้เมื้ออื่นนี่มาต้องหันมื้ออื่นนี่นี่โอเคจ้ะไปเดี๋ยวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดยดีมั้ยโดยไปโดยโดยเนาะสบายดีโดย พี่น้องเ้ยสำหรับคลิปนี้สมุนกพรสิโคตวอวมล่าข้าจากพี่จากน้องไปก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เขาเบึบงเขาชมคอยที่ตามแล้วก็ให้กําลังใจมีแต่เมือเอ่อื่นเนาะสมุนอ่าสีมาหับเงินหับคําจากทางโพตูคํเมื่อ,อื่นนี่พอ,อกันอีกคือเก่าพี่น้องเลยเนาะสำหรับวันนี้สมุนเมื่อแล้วสบายดี